สวัสดีครับ พบกันกับข้างทาง เจ็ดแปดแปด ครับผม วันนี้ก็ได้ เรียนหลวงพ่อศิลาหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทเนาะ ของสวนสงฆ์เนาะครับผม ได้มาสองเหรียญเนาะเอามาให้พี่ชมกันเนาะครับผมเนาะ ก็จะมีเหรียญ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์เนาะอันนี้ก็ ดีเหมือนกันเนาะครับผมเนาะกับ เศรษฐีเจ็ดเจ็ดเจ็ดตั้งแต่ปีหกสี่เนาะครับผมอันนี้ก็สร้างปีหกสี่ นะครับผมเนาะ สำหรับอันดับแรกน้องก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเนาะครับผมที่ติดตามกดไลค์กดกระดิ่ง กดติดตามให้น้องนะครับผมเท่ากับเป็นสปอนเซอร์ให้น้องทุกคนเนาะครับผมกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านเนาะครับผมที่ไว้ใจซื้อขายกันกับผมเนาะครับผมเนาะ บางทีก็ให้น้องหาให้เนาะครับผมก็กราบขอบพระคุณครับเนาะครับผมเนาะ ก็ ถ้าอันไหนน้องหาได้น้องก็จะรับประกันว่าหาได้เลยเนาะครับผมแล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องของ ปลอมเนาะครับผมน้องจะ หาแหล่งที่มาที่ถูกต้องนะครับผมเพราะว่าน้องจะไม่ไปหาแบบทั่วๆไปมั่วๆตัวๆเนาะครับผมเนาะ น้องจะไปหาแหล่งเพราะน้องก็ จะมีขาของน้องอยู่เนาะในส่วนเรื่อง เกจิสายอื่นเนาะครับผมเนาะเหมือนหลวงปู่แพ้วอย่างเงี้ยหลวงปู่แพ้วก็ผมก็มี ทีมงานมี สายเขาอยู่แล้วเนาะน้องก็เคยซื้อขายกับเขาตั้ง หลายปีแล้วเนาะครับผมเนาะก็ ถ้าใครสนใจก็ลองทักมาคุยกันเนาะถ้าเขามีของน้องก็สามารถหาให้ได้เนาะครับผมเนาะถ้าเขาไม่มีของก็เดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่เนาะ <laughs> ก็หลวงปู่ศิลาเหมือนกันเนาะครับผมหลวงปู่ศิลาก็โจรเยอะๆครับผมในกลุ่มเนาะหลวงปู่แพ้วเหมือนกันของปลอมก็มีหลวงปู่ศิลานี่ผมก็ยังไม่เคยเห็น ของปลอมเนาะแต่ว่าก็ไม่แน่ครับผมเนาะก็น่าจะมีเหมือนกันเนาะครับผมเนาะ บางรุ่นบางเหรียญเนาะรู้สึกว่าจะมีเหรียญอะไรมาปลอมมาแล้วก็มีเนาะครับผมแต่น้อง ไม่แน่ใจน้องยังไม่เห็นเนาะครับผมเนาะ ก็ ถ้าใครสมาชิกใหม่เนาะ ก็ ฝากกด ติดตามกดไลค์ กดกระดิ่งเนาะให้น้องด้วยเนาะครับผมเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเผื่อมีพระอะไรถูกๆราคาไม่แรงหรือ พระ ที่พี่ชอบอะไรเงี้ยก็จะได้ซื้อหาซื้อหาจะได้ทักหาน้องได้เนาะครับผมเนาะเผื่อมีอะไรถูกใจชอบพี่เนาะ อันนี้ก็ถ้าใครอยากสแกนก็สแกนไลน์มาครับมาคุยกันเนาะครับผมอันนี้เป็นสแกนไลน์เนาะครับผมอันนี้เป็นเบอร์โทรน้องเนาะครับผมเนาะถ้าใครอยาก ติดต่อน้องก็โทรมาหรือค้นหาเบอร์นี้ก็ได้เนาะก็จะขึ้นไลน์น้องเลยเนาะครับผมเนาะถ้าน้องไม่ตอบยังไงก็ส่งติ๊กเกอร์ทิ้งไว้ก็ได้เนาะครับผมถ้าเป็นเวลาถ้าน้องติดงานถ้าน้องว่างๆน้องจะมาเปิดดูเปิดเช็คเนาะครับผมเนาะแล้วเราก็จะได้คุยกันเนาะ <laughs> อันนี้เวลา ติดต่อน้องเนาะเผื่ออันนี้จะได้สะดวกที่สุดเนาะถ้านอกเหนือจากนี้ก็ลองโทรมา ถ้าน้องว่างน้องก็จะ ได้คุยกันสะดวกนะครับผมน้องก็จะรับเนาะถ้าน้องไม่ได้รับสายอะไรยังไงก็กราบขออภัยเนาะครับผมสำหรับเลขพัสดุเนาะลูกค้าที่ ซื้อขายกับผมใหม่เนาะไม่เรื่องไม่ต้องกลัวถ้าท่านอยากติดตามของเองเนาะถ้าท่านอยากได้ เลขพัสดุก็ทักมาอีกรอบนึงก็ได้หลังผมส่งของเนาะไม่งั้นก็ช่วงเย็นๆที่น้องนัดวันไหนวันไหนเนาะครับผมเนาะ ถ้าน้องนัดส่งวันนี้ตอนเย็นอะไรเงี้ยตอนประมาณห้าโมงเย็นหกโมงอะไรเงี้ยทุ่มนึงก็ลองทักมาขอก็ได้เนาะครับผมน้องมีให้ ที่น้องไม่ส่งก็เพราะว่าบางทีมันเยอะเนาะครับผมเนาะน้องจำไม่ได้ว่า ไลน์คนไหนชื่อว่าอะไรมั่งเนาะครับผมเพราะบางทีบน หน้าไลน์มันชื่อนึงแล้วก็ อีกไออีกชื่อนึงที่ว่าส่งไปเนาะน้องก็จำไม่ได้เนาะ <laughs> น้องก็ไม่สามารถส่งให้ได้ทุกคนเนาะแล้วก็ มันเดี๋ยวน้องจะหาวิธีให้เพื่อที่ให้พี่ๆได้ตรวจสอบเลข ให้ได้เนาะ เอาละมาสามนาทีแล้วเนาะเรื่องการส่งคนส่งไม่ต้องกลัวครับผมเนาะ ก็ถ้าหลังจากสามวันไม่ได้รับของ เช็คกับน้องได้เนาะครับผมเนาะโทรเช็คเดี๋ยวน้องติดตามของดูให้เนาะครับผมอันนี้เรามาดูเหรียญนี่ก่อนเนาะครับผม พระเจ้าห้าพระองค์ เนาะ ก็เป็นหลวงปู่มหาศิลา อันนี้สวนสงฆ์นี่ออกเป็นสวนสงฆ์เลยเนาะครับผมสวนสงฆ์ กาฬสินธุ์หกสี่เนาะครับผมเนาะอันนี้ก็พิธีดีครับผมเนาะจัดพิธี วันอันนี้ก็มีพระอาทิตย์ทรงกฎเนาะมีอะไรพวก ผีเสื้อพวกอะไรมาบินในพิธีด้วยเนาะบินบนในพิธีอันนี้มีหมายเลข นี่ครับหมายเลขกำกับเหรียญทุกเหรียญเนาะครับผม ห้าหนึ่งศูนย์เก้า อันนี้จำนวนการสร้างเดี๋ยวน้องกำลังค้นหาอยู่น้องหาไม่เจอเนาะครับอันนี้ก็จะเป็นตรงอันนี้อันนี้จะเป็นโค้ดเนาะ นี่ครับอันนี้จะเป็นกระไหลทองนะครับผม กระไหลทองเนาะก็สวยๆครับผมก็เหมือนทองคำเงาแวบก็ยังไม่ผ่านการใช้เนาะครับผมซีลเดิมจากวัดเลยเนาะกล่องก็กล่องเดิมเนาะ อันนี้ก็จะอันนี้หน่อยนึง <coughs> กล่องก็จะเป็นเป็นรอยหน่อยนึงนะครับผมเนาะ <laughs> พอดีการเก็บรักษาเขาน่าจะเก็บใส่กล่องรวมๆกันนะครับผมเนาะ นี่ครับ นะโมพุทธายะใช่ไหมเนาะน่าจะใช่เนาะ <laughs> น้องก็อ่านไม่เก่ง <coughs> พอดีฝนตกอากาศเปลี่ยนเนาะ เสียงก็เปลี่ยนหน่อยนึง อันนี้ครับรายละเอียดเห็นไหมเนื้อจะเป็น ยังไง เนื้อจะเป็นแบบ เรียบๆตึงๆนะครับผม อันนี้พระพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ใช่ไหมเนาะ ครับก็จะมีตามนี้เลยครับเนาะ มีตามนี้เลย <coughs> นี่ครับ ก็น่าใช้น่าเก็บครับราคายังไม่แรงนะครับผมเนาะ ราคาก็ ซื้อหากันได้เนาะ ก็น่าใช้เหมือนกันครับผมให้ให้ลูกให้หลานใช้ก็ได้ครับผมเนาะ ก็เป็นเมตตามหานิยมก็ได้แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะนะโมพุทธายะเนาะ ใช้เป็นคาถาที่ดีเนาะครับผมเนาะ ท่องง่าย <laughs> สวดง่ายจำง่ายเนาะครับผมเนาะ นี่ก็จะเป็น มาเรามาชมอันนี้ครับเนาะเหรียญ เศรษฐีเจ็ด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 เนาะคืออายุหลวงปู่ปีที่แล้วท่านครบเจ็ดสิบเจ็ดปีเนาะก็เลยเป็น เศรษฐีเจ็ดเจ็ดเนาะครับผมเนาะ หลวงปู่ท่านปลุกเสกเนาะก็ อันนี้ก็น่าจะช่วงช่วงต้นต้นปีมั้งครับเนาะครับผม น้องก็จำไม่ได้เนาะอันนี้เป็นงานหน้ากากเนาะเนื้อชนวน เนื้อชนวนหน้ากาก ทองทิพย์เนาะครับผมเนาะก็สวยเหมือนทองคำเลยเนาะสีตัดกันสวยครับผมบางคนไปใส่เลี่ยมกรอบทองกรอบ อันนี้ก็สวยครับผมเนาะสีมันตัดกันดีเนาะครับผมอันนี้ แท้ทุกเหรียญนะครับผมเนาะ ไม่ต้องกลัวครับผมนี่ครับเห็นไหม เป็นเสี้ยนๆเนาะครับผมใบหน้าหลวงปู่ยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะมีเมตตา <coughs> สวยงามครับผมเนาะ ก็ยังไม่ผ่านการใช้นะครับผมเนาะก็ซีลเดิมจากวัดเลยนะครับผมข้างหลังจะเป็นพระศิวลีนะครับผมเนาะก็พระศิวลีก็รู้กันดีเนาะอันนี้เจ็ดสิบหกเนาะ เจ็ดสิบหกนี่ครับ ก็เลขสวยครับผมก็เป็นเลข อายุหลวงปู่ หลวงปู่นี่ วัน ครบเจ็ดสิบเจ็ดนี่เดือน เดือนตุลามั้งน่าจะเดือนตุลาแต่อันนี้นี่สร้างตอนหลวงปู่อายุเจ็ดสิบหก ย่างเข้าเจ็ดสิบเจ็ดเนาะเขาก็เลยสร้างเป็นตีไปเป็นเจ็ดเจ็ดนะครับผมเนาะตอนสร้างนี่จะสร้างก่อนก่อนวันเขาเรียกวันอะไรวันเกิดเนาะวันคล้ายวันเกิดหลวงปู่เนาะเขาถ้าเรียกนี่เขาเรียกอะไรเนาะ <coughs> วัน อันนี้ก็รายละเอียดสวยงามครับผมเนาะกับเหรียญนี่ครับเนาะ นี่ครับ รายละเอียดสวยงามเนาะคมชัดลึกนะครับผม เนื้อชนวนก็ดีเนาะครับผมเนื้อชนวนมวลสารนี่มัน รวบรวมหลายๆอย่างเนาะครับผมเนาะมารวมกันเนาะครับผม ผมว่าก็ดีนะ นี่ขอบตัดก็สวยๆเนาะครับผม <coughs> อันนี้ก็ลายเหมือนลายเสือเลยเนาะเป็นขีดเป็นขีดเนาะเป็นเอกลักษณ์นะครับผมเนาะของเนื้อของเนื้อนี้พิมพ์นี้เลยครับเนาะ ผมว่า รุ่นอื่นชนวนจะไม่เป็นสีประมาณนี้เนาะครับผมอันนี้เหมือน เหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไร <coughs> เหมือนพระศรีวลีลอยบนท้องฟ้าจริงๆเนาะครับผม <laughs> อันนี้เป็นเส้นเป็นเส้นเหมือนเมฆเหมือนอะไรเนาะ มันเป็นฉากเลยเนาะสวยๆครับผมเนาะ นี่ครับรายละเอียดดอกบงดอกบัวครับผมมีครบชุดหมดครับผมเนาะ นี่ครับคมคมชัดเนาะ อันนี้ต่อโค้ดถุงเงินถุงทองนะครับผมเนาะอันนี้จะเป็นตัวยันของหลวงปู่ทั้งสอง ทั้งสองยันเลยเนาะจะเป็นอันนึงยันพระพุทธเจ้าสิบหกพระองค์มั้ง และอีกยันหนึ่งเป็นผมก็โอ้ผมก็ไม่แน่ใจเนาะจะเป็นยันหนุนดวงค้ำดวงหลวงปู่เนาะครับผมเนาะหลวงปู่ซึ่งยันสองตัวนี้หลวงปู่ก็สักใส่แขนของหลวงปู่เนาะ จำไม่ผิดน่าจะเป็นข้างขวามั้งเนาะ ข้างซ้ายหรือข้างขวานี่แหละ <coughs> ลองดูถ้าใครเคยเห็นภาพหลวงปู่ก็ลองสังเกตดูเนาะครับผมเนาะหลวงปู่จะมียันและยันตัวนี้จะมีอยู่ในตามตำราของหลวงปู่หมดเลยเนาะครับผมที่หลวงปู่ได้ศึกษาเราเรียนมา ในหลายๆเกจิอาจารย์เนาะครับผมเนาะ ไม่ว่าจะเป็นของสมเด็จรุ่นเนาะเป็นหลักเนาะหลวงปู่ทองมาถาวโร เนาะ หลวงพ่อทองมาถาวโรร้อยเอ็ดเนาะ ก็หลายๆสายเนาะ บางทีน้องก็จำไม่ได้เนาะ <laughs> เยอะ เนาะอันนี้ครบอุปกรณ์ครบชุดเนาะครับผมสำหรับพระศิวลีองค์นี้เนาะครับผมเนาะ เนาะไม่ขาดไม่เกินครับผมเนาะมี กาน้ำมีอะไรครบชุดที่ว่าชุดเดินธุดงค์เนาะครับผมใช่ไหม ครับผมเนาะมีนิ้วชี้มีความหมายนะครับแต่ละอย่างเนาะแต่น้องจะหาความหมายมาให้ดูเนาะ ก็น่าเก็บน่าใช้ครับผมเนาะ เป็นเหรียญที่ดี <coughs> ชนวนมวลสารมวลสาร สุดท้ายนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะครับผมเนาะกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเนาะที่รับชมเนาะครับผมถ้าใครสนใจก็ลองทักมาตามเบอร์ตามรายละเอียดที่น้องให้ไว้ เลยนะครับผมเนาะกราบขอบพระคุณครับ